ต่อไปนะคะนักเรียน เรามาดูในแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหน้าที่ สิบแปด ค่าประจำหลักเลขนะคะ การอ่านจำนวนตัวเลข จะอ่านตามหลักเลขโดยเริ่มจากฝั่งซ้ายมือสุดนะคะ ที่มีจำนวนมากที่สุดของจำนวนนั้น โดยเลขศูนย์เนี่ย เราไม่ต้องอ่านค่านะคะ ส่วนเลขหนึ่ง ถ้าอยู่ในหลักหน่วย เราจะอ่านว่าเอ็ด ถ้าอยู่ในหลักอื่น อ่านตามค่าตัวเลขของหลักนั้นได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบสาม เรามาดูหลักกันก่อนนะคะ เลขเจ็ดอยู่ในหลักร้อย เลขแปดอยู่ในหลักสิบ เลขสามอยู่ในหลักหน่วย ข้อต่อไปนะคะ แปดร้อยเก้าสิบสี่ เลขแปดอยู่ในหลักร้อย เลขเก้าอยู่ในหลักสิบ เลขสี่อยู่ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เลขห้าอยู่ในหลักพัน เลขหกอยู่ในหลักร้อย เลขเจ็ดอยู่ในหลักสิบ และเลขห้าอยู่ในหลักหน่วย ข้อต่อไปนะคะ หกพันเก้าสิบสอง เลขหกอยู่ในหลักพัน เลขศูนย์อยู่ในหลักร้อย เลขเก้าอยู่ในหลักสิบ เลขสองอยู่ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เลขหนึ่งอยู่ในหลักหมื่น เลขสองอยู่ในหลักพัน เลขสี่อยู่ในหลักร้อย เลขสามอยู่ในหลักสิบ และเลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย ตัวเลขในแต่ละตัวมีค่าประจำหลักของตำแหน่งตัวเองเนี่ยต่างกันนะคะ อย่างเช่น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เลขหนึ่งอยู่ในหลักหมื่น มีค่าหนึ่งหมื่น เลขสองอยู่ในหลักพัน มีค่าสองพั พัน เลขสี่อยู่ในหลักร้อย มีค่า สี่ร้อย เลขสามอยู่ในหลักสิบ มีค่า สามสิบ เลขเจ็ดอยู่ในหลักหน่วย มีค่า เจ็ด ตัวอย่างต่อไปนะคะ หกพันเก้าสิบสอง หก อยู่ในหลักพัน มีค่า หกพัน ศูนย์ อยู่ในหลักร้อย มีค่า ศูนย์ เก้า อยู่ในหลักสิบ มีค่า เก้าสิบ สอง อยู่ในหลักหน่วย มีค่า สอง ต่อไปนะคะ ค่าประจำหลักเลข สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสองหน่วยนะคะ เราจะอ่านว่า สามหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบสอง เรามาดูค่าของตัวเลขกันดีกว่านะคะ สาม อยู่ในหลักหมื่น มีค่า สามหมื่น หก อยู่ในหลักพัน มีค่า หกพัน แปด อยู่ในหลักร้อย มีค่า แปดร้อย หก อยู่ในหลักสิบ มีค่า หกสิบ สอง อยู่ในหลักหน่วย มีค่า สอง